สวัสดีครั
สวัสดีคร
สวัสดีคร
บ
ับสวัสดีครับ
ับ ครับ
วันนี้นะครับกับการแถลงข่าวเป็นยังไงครับผมเล่าให้ฟังกันนิดนึงครับ
ตื่นเต้นครับยังตื่นเต้นอยู่เลย
ครับ
<laughs> ตื่นเต้นแล้วก็ตื่นเต้นสำหรับ
อะไรนะ
ปีหน้าด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในปี 2022 ก็ หลายโปรเจกต์ใหญ่ที่เรากำลังจะทำ
ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้วพี่แจ๊คก็เดินมาบอกว่าโอ๊ยกอดบอกว่าเอ้ยวันนี้สู้ๆนะ
ใช่ครับ
อ่า
วันนี้อาจจะมีหลายภารกิจหน่อยจริงๆก่อนหน้านี้
ครับ
ทำถวายสังฆทานพระอยู่ด้านล่าง
<laughs>
<laughs> ทำพิธีสงฆ์ไปแล้ว
ตรงนี้ที่ทุกคนยืนอยู่ก็ได้มีการพรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วครับ
พรมน้ำมนต์แล้ว
อันนี้คือรวบตึงวันเกิดเลยหรือยังไง
จวบตึงวันเกิดเลยครับ
รวบตึงเลยครับผม
เออก็ใช้วันเกิดนี่แหละครับเป็นการเปิดเผยโปรเจกต์ใหม่กันเลย
ครับ
ครับ
โปรเจกต์ใหม่ที่เกิดขึ้นในปีหน้ามีอะไรยังไงบ้างครับ
อย่างที่บอกอะครับก็ที่หลักๆเลยอะน่าจะต้องตอนนี้ที่ประกาศไปแล้วก็มีซิงเกิลแรกของน้องอัพ
อ่า อืม
แน่ๆที่จะเปิดตัวในปีหน้า
อ่า
อยากให้รอติดตามว่าช่วงไหนเมื่อไหร่แต่ช่วงต้นปีนี้แหละ
อืม อ่า
นะครับกับอีกอันนึงก็คือซีรีส์ที่จะทำ
ครับผม
อ่า
ค่อยๆรัก Step by Step ครับ
อืม อืมหลายคนก็ถามว่าซีรีส์ตัวนี้เนี่ยจะเห็นยังไง moment พัฒนาการหรืออัพไปช่วยส่วนไหนยังไงเออ
ก็ในส่วนของผมเองนั้นผมก็ จะขยับมาดูทางด้านเบื้องหลังมากขึ้นครับผมแต่ว่าในส่วนของเบื้องหน้านั้นอันนี้ก็
อืม
ยังไม่แน่ใจต้อง
รอจาก
รอติดตามนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเราอย่างที่บอกว่าเราจะพยายามทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ่า อืม
แล้วก็เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่พี่ติพี่บอสก็ได้มีการพูดไปว่า ในส่วนของนิยายนั้นแบบทุกๆคนก็คาดหวั
อ่า
งมากๆผมก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำแล้วอะเราต้องทำให้ดี
อืม
เราต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วด้วยความที่เราเป็นคนค่อนข้างสุดอยู่แล้ว <laughs>
เออ
ในหลายๆเรื่องเราก็คิดว่าในส่วนของการทำงานอ่ะ มันก็ต้องสุดเช่นเดียวกันมันก็ต้องเต็มที่
อืม
มันก็ต้องไปให้สุดเท่าที่เราจะทำได้เช่นกันครับผม
เออ มันไม่ได้แบบคือมันไม่ได้อิ่มตัวจากเบื้องหน้าใช่ไหมแล้วก็แบบหันมาลุยกับเบื้องหลังเต็มที่เลยไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ครับไม่ก็เบื้องหน้าก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็ยังต้องรอติดตามกันนิดนึงครับผมก็ยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่
อืม อ่า
น่าจะได้เห็นในปีหน้าครับ
แฟนๆสบายใจได้เนาะ
สบายใจได้ครับอยู่ตรงนี้แหละ
แบบนั้นสบายใจได้
เออ
ครับ
หลายคน
เลือกนิยายเรื่องนี้
อืม
อย่างที่บอกไปว่ามันค่อนข้างจะเป็นปรากฏการณ์นิดนึงทางโลกออนไลน์เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราได้มีการอ่าน กับทาง ดี ฮัพ เฮ้าส์ ด้วย ในเรื่องของบทนิยายในเรื่องของตัวนิยายเองแล้วก็จากหลายๆเรื่องที่เราดู เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ส่วนตัวเอาส่วนตัวผมก่อนละกันนะส่วนตัวผมเนี่ยผมค่อนข้าง สนใจมากๆเราคิดว่าด้วยตัวเนื้อเรื่องเองมันมีความน่าสนใจอยู่แล้ว มากๆแล้วก็อะไรที่พี่ติหรือพี่บอสหรือทางผู้กำกับอย่างเงี้ยอยากจะถ่ายทอดออกมา ให้ทุกคนได้เห็นทุกคนได้ รับสารต่างๆจากซีรีส์เรื่องนี้ คิดว่าเป็นมุมมอง เป็นสารที่ ทุกคนจะได้รับไปจากซีรีส์เรื่องนี้แล้วคิดว่ามันดี อย่างเช่นเดียวกับ catchline ที่บอกว่าสุขสร้างสรรค์คิดว่ามันน่าจะเป็นการส่งความสุขแล้วก็เป็น ความสร้างสรรค์อีกชิ้นหนึ่ง
อืม
ก็เชื่อว่าเป็นโปรเจกต์ ที่ น่าจะ ดีมากๆอันหนึ่งเลยในชีวิตที่ตั้งแต่เคยทำมา
ต้องบอกงี้ว่าจริง จริงๆแล้วอ่ะ เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่นิยายวางขาย
อืม
ก็เห็นกระแสที่ขายหมดขายหมด
อืม
นะครับรวมถึงแฮชแท็กเจ๋งพัดเองที่โอ้โหติดเทรนด์อันดับหนึ่ง
อืม
เลยเมื่อตอนที่เขาประกาศว่าจะไปทำเป็นซีรีส์
อ่า
ทีเนี้ยพอมันได้โจทย์แบบนี้มารู้สึกว่าท้าทายกับทีมมากแบบ
เออเออ
อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกดดันเบาๆว่ายังไงก็ต้องทำออกมาให้ดีเพราะว่าแฟนนิยายก็มีความคาดหวัง
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วรวมถึงว่าแฟนคลับน้องอัพเองและแฟนคลับทุกๆคนก็คาดหวังว่าเอ๊ะ JUSTUP ทำซีรีส์เรื่องแรกและร่วมกับ D Hub ด้วยว่าจะออกมาดีขนาดไหนเป็นยังไงอยากให้ติดตามนะครับ
อย่างที่บอกไปว่า เหมือน พอเราได้ทำงานร่วมกับทางดีฮับอะ
ครับ
เรามี vision ที่ค่อนข้างตรงกัน
อืม
เรามีจุดมุ่งหมายเรามีภาพที่เราเห็นค่อนข้างคล้ายคลึงกัน มากๆแล้วการทำงานอะมันส่งเสริมกันและกันแบบจริงๆ
อืม
แบบ ถ้าเป็นคำภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็นคำว่า reciprocate
อ่า
ที่แปลว่าการแบบส่งเสริมเกื้อกูล
อืม
มันคือคำนี้จริงๆที่เกิดขึ้นระหว่างสองบริษัท
หลายคนก็จะมองไปในส่วนของเหล่านักแสดงที่จะมา โลดแล่นอยู่บนหน้าจอ
ครับ
อันนี้คือ ต้องแบบตรงเป๊ะๆไหมเดี๋ยวในใจเราจะวางแบบยังไง
จริงๆอันนี้ต้องปรึกษาพี่ตีกับพี่บอสด้วยเขาก็
อ่า
ฝั่งนั้นเขาจะเป็นฝั่งตัวหลักตัวตั้งตัวตีในการแบบว่ากำกับใช่ไหมฮะเรามีผู้กำกับอยู่ก็อาจจะต้องปรึกษากันด้วยแต่ว่าพยายามจะให้ใกล้เคียงแล้วก็สมบูรณ์ที่สุด
อ่า อืม อืม
ในเชิงนักแสดงทั้งสองคนรวมถึงความพิเศษก็คือเราในฐานะบริษัทพัฒนาดูแลพัฒนาศิลปินก็จะให้เขามาอยู่กับเราหมายถึงว่าหลังจากนี้ก็จะอยู่กับเราเลยทั้ง
เออ
ใช่เพราะว่า
สองคน
ในฐานะนักแสดงเองผมเชื่อว่า ไม่มีอะไรสู้ hard work ได้
อ่า
ไม่มีอะไรสู้กันที่เราใส่ใจแล้วก็ตั้งใจทำมันจริงๆได้ต่อให้เราจะไม่ใช่คนเก่ง แต่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆ
อืม
แล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่จะได้เข้ามาอยู่กับเรา ก็จะมี mindset ที่คล้ายๆกันแล้วก็จะพัฒนาไปด้วยกันเดินไปด้วยกันข้างหน้าครับ
วางแผนเรื่องของการพัฒนาศิลปินในสังกัดของเราต่อยอดยังไง
จริงๆมีคุยกับอัพไว้บ้างคร่าวๆว่าจริงๆในปีหน้าอย่างเช่นน้องอัพเองเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินในสังกัดเราเขาก็มี roadmap ไว้คร่าวๆแล้วว่าผลงานก็จะมีอะไรก็มีทั้งซิงเกิล
อ่า อืม
มีทั้งเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์น่าจะมีซีรีส์หรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาบอกพี่ๆทุกคน
อ่า
ครับผม
นะครับรวมถึงเรื่องของการพัฒนาอีกหลายๆคนใหม่ๆที่จะมานะครับเราก็จะใช้โมเดลที่เรียกว่า คุณตอนนี้เรามีอัพแล้วเราก็จะทำโมเดลที่เรียกว่าพัฒนา ตั้งแต่แรกเริ่มก็คือเห็นเขามีศักยภาพเดิมที่เป็นเขาถนัดอะไร
อืม
ส่วนใหญ่มันจะต้องขึ้นอยู่กับศิลปินก่อนว่าเขาถนัดอะไรเขาเก่งอะไรแล้วเรามาต่อยอดเพิ่มรวมถึงพัฒนาส่วนที่เขาไม่เคยเขาสนใจแต่ว่าเขาไม่เคยทำ
อืม
เช่นอย่างน้องอัพเนี้ย เขาไม่เคยร้องเพลง
อ่ะ
เราก็เฮ้ยอยากทำไหม น้องอัพบอกอยากทำอยากทั้งร้องเพลงอยากเต้น
อืม อืม
ไม่ใช่อยากเป็นนักแสดงแต่อยากเป็นศิลปินบอกว่าได้งั้นนะโรดแมปปีหน้าของเราเนี่ย เป็นต้นน้องอัพเนี่ยจะเป็นศิลปิน
อ่า
จะทำเพลงจะโลดแล่นอยู่ในวงการไม่ใช่แค่นักแสดง
อืม
ก็หมายถึงว่าในส่วนของเรื่องของการแสดงเราก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองเพราะว่า
อย่างเงี้ย ไม่หยุด
เราก็ชอบและเราก็รักในงานที่เราทำแล้วเราคิดว่าการแสดงมันเป็นเหมือน ความชอบและความรักในอาชีพนี้ไปแล้ว
เออ
เราก็อยากจะพัฒนามันต่อไปเรื่อยๆคือ คิดว่า เคยมี mindset ว่าการเป็นนักแสดงที่ดีคือเล่นอะไรก็ได้ที่ผู้กำกับต้องการ
อ่า
แต่ว่าเหมือนพอเราค่อยๆเติบโตขึ้นมา เราก็เริ่มเข้าใจว่าการเป็นนักแสดง ในแบบของเราอ่ะมันเริ่มเป็นยังไงเราก็คิดว่าในปีหน้านี้ก็
อืม
น่าจะได้เห็นอีกหลายบทบาทที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ่ะ อย่างรายบทบาทที่เกิดขึ้นติดตามกันได้ในปีหน้าแน่นอนอ่ะอย่างในวันนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนเย็นก็จะมีแฟนมีตของเราด้วยเออ
เขินเลย
spoil กันหน่อยเตรียมตัวกันยังไงมีความตื่นเต้นใดๆไหม
ก็
<laughs> อันนี้คืออะไร
เอ้ยไม่ไม่ไม่
จะกระตุก
ซ้อมซ้อมซ้อม
อ๋อ
warm warm ก็เดี๋ยวได้เห็นเซอร์ไพรส์แน่นอนสุก
ต้องเฉลยก่อนว่า อัพเนี่ยซ้อมคลาสเต้นเนี่ยนะฮะ
อืม
เกือบ40คลาสนะ
อ๋อเป็นได้แล้ว
ซ้อมก็ยังงงก็ยัง
ก็ยังไม่ได้อยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ยแหมส่งมาสักขนาดนี้
ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยขนาดคนที่อยู่ใกล้อยู่กับน้องเนี่ยทุกคนเห็นตกเห็นแล้วแบบโอ้โห
อืม
ได้ขนาดนี้เลยเหรอเราไม่เคยลองไปดูแล้วกันครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็
อ่ะ
ขายของเลยนะ
ฝากด้วยครับผมกับ photobook
ยังทันใช่ไหมยังทันนะยังทันยังทัน
ทันครับยังทันแล้ว
ซื้อตอนนี้ทันแน่นอนครับผม
โค้งสุดท้ายจะปิดตอน 6 โมงเย็น
ครับผม
อ่า
ของวันนี้
อืมมันจะมีเซอร์ไพรส์ใดๆอีกนอกจากเรื่องของ ลายเต้นของเรา
ถ้าก็เจ้าตัวเขา spoil ไปแล้วก็ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่า
พี่วุฒิที่เป็นผู้จัดการค่าก้าวลงคิวไว้ว่าอูอีอ่ะ
ผมก็เลยตอนผมเปิดดูว่า
เออ
อ๋อ เพราะตอนแรกพี่จัดก็ไม่ยอมบอกนะไม่ยอมบอกผมด้วยว่าจะมีใครมาหรือเปล่า
อ่า อ่ะตอนนั้นเขาโป๊ะเหรอฮะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เขาโป๊ะเองของเขา
หลายอย่างที่จะเกิดขึ้นในไลฟ์ตอนเย็นนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อน
เออ
ใช่
แต่
แล้ว
ไม่รู้
มา
ก็ไม่มีใครยอมบอกผมด้วยแล้วผมมากลัวผมกลัวว่าเฮ้ยจะยังไงตอนไหนอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวผมโลกไง
อ่า
อันนี้เริ่มกลัวแล้ว
เออจำกลัว
อ่า
ว่าจะงอนหรือเปล่า <laughs> ตอนเจอเซอร์ไพรส์เยอะเหลือเกิน
อืม
ครับผมก็ เนาะก็ต้องรอติดตามแต่ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้แต่ต้องรอติดตามครับ
แฟนๆติดตามกันมาตลอดส่งกำลังใจและวันนี้ก็แบบน่าจะมาอุ่นหนาฝาคั่งกันแน่นอนฝากถึงแฟนๆกันนิดนึง
ก็ อยากขอบคุณแบบคือทุกครั้งที่เราพูดคำว่าขอบคุณอ่ะเรารู้สึกว่า เราพูดเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เท่ากับที่เรารู้สึก มันจริงๆอ่ะ มีความคิดอย่างนี้มา สักพักใหญ่ๆแล้วเราก็เลยคิดว่าทำยังไงให้เราได้รู้สึกว่าเราได้ขอบคุณเขามากกว่าเดิมมากกว่าการที่เป็นคำพูด มันก็จะออกมาผ่าน ทุกๆสิ่งที่เราทำแล้วหวังว่าความตั้งใจของเราจะส่งไปให้ทุกคนเป็น กำลังใจเป็นแรงผลักดันเป็น ความรู้สึกดีๆที่ทุกคนอยากให้ทุกคนได้รับไปเหมือนที่พี่ๆน้องๆทุกคนได้ให้ผมมาโดยตลอดแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดคือ ขอบคุณที่ ร่วมเดินทางกันมาแล้วก็ หวังว่าเราทุกคนจะได้โตไปด้วยกัน
เรียบร้อยไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณ
ครับ
นะครับ
มากๆเลยนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
นะครับ